ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
เมื่อหลานหลานเห็นเฉินเซี่ยงเดินมาหา นางจึงแค่นเสียงด้วยความโกรธ อย่าได้มั่นใจไปข้าไม่ยอมให้เข้าทุบตีอีกแน่หลานหลานตะโกนพลางชูหมัดน้อยๆของนางขึ้น งานประลองเริ่มขึ้นอย่างรวดเร็วแต่ละเวทีประลองล้วนดำเนินการแข่งขันอย่างดุเดือดผู้ใดที่กล้าเข้าร่วมงานประลองในครั้งนี้ย่อมมีฝีมือไม่ธรรมดานอกจากนี้ผู้คนมากมายยังได้เปิดตากับวิธีการต่อสู้ที่หลากหลาย หากผู้ใดพ่ายคนผู้นั้นจะถูกคัดออกจากการแข่งขันทันที ในแต่ละรอบการแข่งขันผู้เข้าร่วมจะถูกคัดออกกว่าครึ่งและเมื่อแต่ละรอบการแข่งขันสิ้นสุดคนที่เหลือก็จะได้จับสลากใหม่เพื่อดูว่าตนเองจะได้ต่อสู้กับใคร ไม่นานการประลองรอบแรกก็สิ้นสุดลงเฉินเซี่ยงเอาชนะคู่ต่อสู้ได้อย่างง่ายดายเพียงแต่ยังไม่ได้พบกับหลานหลาน ในรอบการแข่งขันที่สองสีหน้าของหลานหลานกลายเป็นหม่นหมอง เจ้าอันธพาลข้าเจอปัญหาเข้าแล้วหลานหลานกล่าว เกิดอะไรขึ้น นางนับเป็นสหายของเฉินเซี่ยงก่อนหน้านี้ที่งานประลองราชาทั้งสองก็เข้าขากันเป็นอย่างดี รอบที่สองนี้ข้าต้องประลองกับโหมฮวนมันได้ชื่อว่าเป็นผู้ที่โหดเหี้ยมอำมหิตเมื่อครู่ข้าได้เห็นมันลงมือมันตัดมือและเท้าของคู่ต่อสู้เป็นชิ้นๆเลย นางชำเลืองบุรุษในชุดคลุมดำที่อยู่ไกลออกไป สีหน้าของคนผู้นั้นดูมืดมนดวงตาไร้ประกายราวกับคนตายทั่วร่างแผ่กลิ่นอายของปีศาจดูแล้วน่าหวาดกลัวเป็นอย่างมาก เมื่อครู่ชายผู้นี้ลงมือได้โหดเหี้ยมมันเปลี่ยนบางสิ่งให้เป็นใบมีดมากมายนับไม่ถ้วนเข้ากรีดเฉือนมือและเท้าของคู่ต่อสู้จนกลายเป็นชิ้นๆสิ่งที่มันบ่มเพาะต้องเป็นทักษะปีศาจที่ชั่วร้ายแน่ถึงตอนนี้ข้าจะดูไม่ออกแต่ที่แน่ๆคือมันไม่ธรรมดาเฉินเซี่ยงจ้องมองชายในชุดคลุมดำหลานหลานสายหน้ารอบนี้เยหลานต้องพบกับบุตรแห่งพระเจ้า อะไรนะ เยหลานกับหวางเชิงเหริน เฉินเซี่ยงตกใจเขาหันมองป้ายประกาศก่อนจะเห็นรายชื่อของเยี่ยนเยหลานประลองกับหวางเชิงเหริน พวกเจ้านี่โชคร้ายจริงๆเฉินเซี่ยงขดปากพลางกล่าวแต่ก็เอาเถิดตราบใดที่เจ้ายังไม่ตายต่อให้ถูกตัดแขนตัดขาข้าก็สามารถช่วยเจ้ารักษาได้ ใบหน้าอันน่ารักน่าเอ็นดูของนางเผยให้เห็นรอยยิ้มที่งดงามข้ารู้ว่าพี่เฉินเซี่ยงเน่ากลางกลางคร่าขามขนาดไหนถ้าเกิดข้าแพ้ท่านต้องช่วยสาวน้อยอย่างข้าแก้แค้นนะ ข้าก็ตั้งใจไว้แบบนั้นเหมือนกันเฉินเซี่ยงกล่าวเจ้าเองก็อย่าตายเชียวหล่ะไม่งั้นเจ้าจะไม่มีโอกาสได้เห็นข้าแก้แค้น อย่าได้ดูถูกข้าเชียว นางมองค้อนเฉินเซี่ยงก่อนตรงไปยังเวทีประลอง เฉินเซี่ยงจ้องมองประกาศรอบการแข่งขันของทั้ง4กลุ่มในกลุ่มที่2เขาเห็นผู้ที่ใช้ชื่อว่าโหมฮวนและแซ่โหมก็เป็นครั้งแรกที่เฉินเซี่ยงเคยเห็นไม่นานเฉินเซี่ยงก็สังเกตเห็นผู้ที่มีลักษณะคล้ายโหมฮวนคนผู้นั้นสวมชุดคลุมสีดำแววตาไร้ประกายราวกับคนตายทั่วร่างแผ่ไอปราณปีศาจที่ชวนเสียงสันหลังจนทำให้ผู้คนไม่กล้าเข้าใกล้ นั่นมันคนของโลกปีศาจพวกมันปรากฏตัวที่นี่ได้ยังไง เป่ยยู่ยู่กล่าวอย่างเคร่งขรึมในโลกปีศาจมีตระกูลใหญ่อยู่ทั้งหมด5ตระกูลตระกูลพวกนั้นถือเป็นปีศาจระดับสูงหากมันมาแค่คนเดียวนั่นอาจซับซ้อนไปบ้างแต่นี่มันมา2คนทั้งยังบ่มเพาะวิชาเดียวกันพวกมันต้องมาจากโลกปีศาจแน่ แล้วคนของโลกปีศาจมาที่นี่ได้ยังไง ที่สำคัญพวกมันก็แข็งแกร่งมากนั่นทำให้เฉินเซี่ยงเริ่มเป็นหลังหลานหลาน มังกรน้อยเราจะให้หลานหลานถูกหั่นเป็นชิ้นๆไม่ได้เฉินเซี่ยงกล่าวเตือนก่อนเดินไปยังบริเวณใกล้ๆเวทีประลอง เมื่อหลานหลานและโหมฮวนยืนพร้อมบนเวทีจู่ๆดวงตาของโหมฮวนก็กลายเป็นสีดำสนิทนิ้วมือทั้งสองข้าลีบเหี่ยวเล็บกลายเป็นสีราวกับหิมะแค่ดูย่อมทราบว่าเป็นทักษะปีศาจ กรงเล็บดาบปีศาจคือทักษะที่ทรงพลังของโลกปีศาจการที่มันจะบ่มเพาะได้แสดงว่าคนแซ่โหมต้องมีสถานะที่สูงมาก แต่มันมาที่นี่ได้ยังไง พวกมันเปิดประตูมิติมาได้ยังไง เป่ยยู่ยู่สงสัย เริ่มได้การประลองระหว่างโมฮวนและหลานหลานได้เริ่มขึ้นแล้วผู้คนที่ชมต่างกลั้นหายใจเพราะคนส่วนใหญ่ได้ประจักษ์กับวิธีการที่โหดเหี้ยมและยามนี้โมฮวนได้ประลองกับสาวน้อยอย่างหลานหลานผู้คนส่วนใหญ่จึงอยากเห็นว่านางจะถูกสับเป็นชิ้นๆหรือเปล่า โมฮวนเริ่มกวัดแกว่งเกรงเล็บกลายเป็นปราณสีขาวเข้าจู่โจมแขนและขาของหลานหลานอย่างแม่นยำและรวดเร็วราวกับสายฟ้า แต่ความเร็วของหลานหลานก็ไม่ธรรมดาเช่นกัน นางสามารถฉากหลบการจู่โจมของอีกฝ่ายได้ในช่วงวิกฤตก่อนที่เงาร่างของนางจะหายไป นางใช้ความสามารถที่สืบทอดทางสายเลือดซึ่งช่วยให้นางอำพรางกายได้อย่างแนบเนียนทั้งยังเสริมให้การป้องกันและการจู่โจมแข็งแกร่งขึ้น ด้วยความสามารถของนางครั้งก่อนเฉินเซี่ยงต้องใช้เนตรปีศาจเพื่อสังเกตหัวใจของนางนั่นจึงทำให้เขามองเห็นตำแหน่งและจำลองการเคลื่อนไหวของนางได้หากเขาไม่ทำเช่นนั้นเขาคงต้องพ่ายแพ้นางอย่างน่าอนาถ แม้ยามนี้เฉินเซี่ยงพยายามใช้สัมผัสศักดิ์ที่น่าเกรงขามก็ยังไม่สามารถระบุตำแหน่งของนางได้แต่หลงเสวี่ยอีกลับทำได้ สาวน้อยนางนี้ทำให้ข้าเป็นกังวลจริงๆเฉินเซี่ยงยังคงต้องใช้เนตรปีศาจเพื่อมองหัวใจของนางกระทั่งทราบว่านางกำลังเคลื่อนเข้าหาโมฮวน แสงสีฟ้าประกายขึ้นหลานหลานที่อำพรางกายชกหมัดใส่ไตเถียนเถียนของโมฮวนอย่างรุนแรงก่อนจะเกรงปราณที่เท้าเพื่อเคลื่อนไหวไปยังด้านหลังของมันก่อนจะชกหมัดซ้ำเข้าที่ศีรษะอีกรอบ การจู่โจมและลูกเล่นของหลานหลานทำให้ผู้พบเห็นรู้สึกชาศีรษะ น่าเบื่อ โมฮวนตะโกนขึ้นด้วยความโกรธมันปลดปล่อยปราณสีดำก่อเกิดเป็นวังวนดึงดูดหลานหลานที่อยู่ไม่ไกลเข้ามาอย่างรวดเร็ว เขตแดนปีศาจหนึ่งในทักษะปีศาจที่ข้าเคยถ่ายทอดให้เจ้าแต่ทักษะนี้ต้องใช้ปราณปีศาจจำนวนมากเมื่อยามที่โมฮวนปลดปล่อยเขตแดนมันจะดึงดูดทุกสิ่งทุกอย่างโดนรอบเข้ามาทำให้สามารถสัมผัสถึงทุกสิ่งในขอบเขตของมันเช่นเดียวกันเป่ยยู่ยู่กล่าว หากเป็นไปตามที่เป่ยยู่ยู่กล่าวนั่นหมายความว่าโมฮวนสัมผัสถึงหลานหลานได้ ดังนั้นมันจึงใช้กรงเล็บดาบปีศาจของมันกวัดแกว่งเข้าใส่หลานหลานอย่างรุนแรง หลานหลานร้องลั่นแสงสีฟ้าประกายขึ้นก่อนปรากฏร่างกายของนางปลิวออกจากเวทีทั้งกระอักโลหิต เฉินเซี่ยงเร่งมุ่งไปรับร่างของนางใบหน้าของนางดูซีเซียวดูเหมือนนางจะได้รับบาดเจ็บภายในแต่ไม่ร้ายแรง เฉินเซี่ยงเร่งนำเม็ดยาออกมาแล้วป้อนนาง เฉินเซี่ยงถ้ามีโอกาส ให้เจ้าค้นความทรงจำของมันแล้วดูว่ามันมาที่นี่ด้วยเหตุผลอะไรเป่ยยู่ยู่กล่าว หลานหลานพยายามทรงตัวยืนแม้นางจะไม่ได้รับบาดเจ็บมากนักแต่นางก็ไม่ได้รู้สึกดีเท่าไหร่เพราะนางยังไม่สามารถพูดได้ แต่จู่ๆเวทีประลองที่หนึ่งกลับมีเสียงที่แฝงด้วยความโกรธดังขึ้นบัดซบนี่เจ้ากล้าทำให้ข้าเสียโฉม เฉินเซี่ยงและหลานหลานรีบหันมองเพราะเสียงนั่นเป็นของหวางเชิงเหรินบนใบหน้าของมันปรากฏรอยข่วนอยู่สี่รอยซึ่งน่าจะเป็นฝีมือของเยี่ยนเยียหลาน ยามนี้เสื้อผ้าของเยี่ยนเยียหลานขาดวิ่นมุมปากปรากฏคราบโลหิตด้วยเพราะร่างกายของนางยืดหยุ่นมากแม้นางจะเจอการจู่โจมที่รุนแรง นางยังคงพอต้านทานได้ เฉินเซี่ยงและหลานหลานเร่งเดินไปยังเวทีประลองที่หนึ่งยามนี้การประลองระหว่างเยี่ยนเหยียหลานและหวางเชิงเหรินเป็นที่สนใจของผู้คนโดยเฉพาะเยี่ยนเหยียหลานด้วยเพราะนางปราดเปรียวคล่องตัว และมีร่างกายที่ยืดหยุ่นจนทำให้ทนรับมือกับบุตรแห่งพระเจ้าได้นานพอสมควร ใบหน้าอันหล่อเหลาของมันมีรอยแมวข่วนแล้ว ไอ้ดุนเทพนั่นเป็นแค่คนโง่มันเอาแต่คิดว่าตัวมันเก่งกล้าสามารถแต่ท้ายที่สุดกลับถูกผู้อื่นทำลายใบหน้าจู่ๆก็มีคนตะโกนขึ้น ผู้คนมากมายต่างหันมามองเฉินเซี่ยงในทันทีมีเพียงเฉินเซี่ยงเท่านั้นที่กล้ายั่วยุหวางเชิงเหรินซึ่งถือเป็นการยั่วยุศิษย์ของสำนักสังหารปีศาจไปด้วยโดยเฉพาะเหล่าศิษย์สตรีพวกนางต่างจ้องมองเฉินเซี่ยงพลางด่าทอ แต่เฉินเซี่ยงเป็นผู้บริสุทธิ์เมื่อครู่เขาไม่ได้เป็นคนพูดแต่นั่นก็ทำให้หวางเชิงเหรินโกรธและผู้ที่รับกรรมก็คือเยี่ยนเยียหลาน ก่อนหน้านี้ที่หวังเชิงเหรินปะทะกับเฉินเซี่ยงมันก็โดนเฉินเซี่ยงทำลายกระดูกแขนไปทั้งหมดการที่มันฟื้นฟูได้เร็วขนาดนี้ย่อมหมายความว่ามันต้องใช้เม็ดยาช่วย ดูหมิ่นบุตรแห่งพระเจ้าเท่ากับรนหาที่ตาย ชายคนหนึ่งปรากฏตัวขึ้นเบื้องหน้าเฉินเซี่ยงหมายจะลงมือ แต่จู่ๆหลานหลานก็กล่าวขึ้นเจ้ารู้ได้ยังไงว่ามันเป็นบุตรแห่งพระเจ้า มันมีอะไรมายืนยันว่ามันคือบุตรแห่งพระเจ้า คำถามนี้ทำให้ผู้ที่อยู่ฝั่งหวางเชิงเหรินตกตะลึงเหตุผลที่ผู้คนเชื่อว่าหวางเชิงเหรินคือบุตรแห่งพระเจ้าเพราะมันมีสถานะสูงส่งในสำนักสังหารปีศาจนอกจากนี้มันยังสามารถสั่งการผู้อาวุโสได้ครอบครองทักษะสังหารปีศาจมากมายทั้งยังมีทรัพยากรที่อุดมสมบูรณ์ และด้วยที่หวางเชิงเหรินพูดอยู่เสมอว่ามันคือบุตรแห่งพระเจ้าทั้งผู้อาวุโสของสำนักก็กล่าวแบบนั้นทำให้หวางเชิงเหรินดูเป็นบุตรแห่งพระเจ้าจริงๆเจ้าบุตรแห่งพระเจ้านั่นถูกพี่เยหลานของข้าที่เป็นมนุษย์ธรรมดาทำร้ายไหนจะพี่ใหญ่เฉินเซี่ยงของข้าก็แข็งแกร่งไม่แพ้มันนั่นย่อมหมายความว่าพี่ใหญ่เฉินเซี่ยงของข้าก็เป็นบุตรแห่งพระเจ้าเหมือนกัน พี่ใหญ่เฉินเซี่ยงของข้าบรรลุปราณสังหารปีศาจระดับ10แล้วบุตรแห่งพระเจ้าของพวกเจ้าล่ะ หลานหลานคล้องแขนเฉินเซี่ยงพลางกล่าวเหยียดหยามอีกฝ่าย ตีหมิงแห่งวิหารเพลิงพระเจ้าก็กล่าวขึ้นบุตรแห่งพระเจ้าอะไรไร้สาระ ตีหมิงนี่เจ้า หวังเชิ่งเหรินโกรธแค้นแต่มันยังต้องทนมันจ้องมองเยี่ยนเยียหลานด้วยความโกรธในเมื่อเจ้ากล้าทำร้ายข้าข้าจะทำให้เจ้าต้องชดใช้ ตั้งแต่ที่เฉินเซี่ยงปรากฏตัวหวังเชิ่งเหรินไม่กล้าออกไปไหนและก็เป็นเฉินเซี่ยงที่ทำให้ภาพลักษณ์ของบุตรแห่งพระเจ้าของมันหายไป ผู้ที่อยู่ฝ่ายหวังเชิ่งเหรินไม่กล้ากล่าวพวกมันได้เพียงจ้องมองเวทีประเพื่องหวังให้หวังเชิ่งเหรินใช้ทักษะที่ทรงพลังเพื่อเอาชนะเยี่ยนเหยียหลาน เปลวเพลิงสีทองประกายลุกโหมทั่วร่างของหวังเชิ่งเหรินก่อเกิดเป็นพลังที่น่าสะพรึงกลัวสิ่งที่เกิดขึ้นทำให้เฉินเซี่ยงเป็นกังวลถ้าเกิดมันใช้เพลิงนี้จู่โจมเยี่ยนเยียหลานต้องบาดเจ็บแน่ หมัดสังหารปีศาจ เฉินเซี่ยงตกใจเพราะก่อนหน้านี้เขาได้ประจักษ์ทักษะที่ทรงพลังนี้ด้วยตัวเอง ถึงเจ้าจะหนีก็หนีไม่รอดหวังเชิ่งเหรินตะโกนขึ้นอย่างเกรี้ยวกราดมันชกหมัดใส่อากาศก่อนที่เปลวเพลิงสีทองจะควบรวมกลายเป็นลำแสงพุ่งเข้าปะทะร่างเยี่ยนเยียหลานอย่างจัง นางส่งเสียงร้องด้วยความเจ็บทั่วร่างของนางถูกแผดเผาด้วยเพลิงสีทองแม้แต่โลหิตที่นางกระอักออกมาก็ถูกแผดเผาด้วยเพลิงสีทองเช่นเดียวกัน เฉินเซี่ยงเคลื่อนเข้ารับร่างเยี่ยนเยียหลานที่ปลิวออกมาจากเวทีก่อนจะเร่งดูดซาบเพลิงสีทองฉากที่เห็นทำให้หวางเชิ่งเหรินตกตะลึงเพราะมันรู้ดีว่าเพลิงสีทองนั่นน่าเกรงขามมากไม่ใช่สิ่งที่ใครจะดูดซาบได้ง่ายๆถ้านางตายก็โทษที่นางโชคร้ายหวางเชิ่งเหรินกล่าวอย่างเย็นชา เฉินเซี่ยงจ้องมองอีกฝ่ายอย่างเย็นชาก่อนกล่าวเจ้าไม่เหมาะสมกับคำว่าบุตรแห่งพระเจ้าหรอกเดี๋ยวข้าจะเป็นพิสูจน์เอง เฉินเซี่ยงนำเม็ดยาบางอย่างออกมาทันทีที่เม็ดยาปรากฏกลิ่นหอมที่ไม่ธรรมดาของมันก็พัดโชยไปรอบทิศทำให้ผู้ที่ได้กลิ่นรู้สึกผ่อนคลายแต่นั่นกลับทำให้ชายชราคนหนึ่งตะโกนขึ้นเม็ดยาคืนชีพ เฉินเซี่ยงนำเม็ดยาคืนชีพป้อนเข้าไปในปากเล็กๆของเยี่ยนเยียหลานก่อนบังคับให้นางกลืนไม่นานนักใบหน้าซีเซียวของนางก็ดูมีชีวิตชีวามากขึ้น ตอนนี้ผู้คนเข้าใจแล้วว่าเฉินเซี่ยงเป็นผู้ใช้เม็ดยาคืนชีพตั้งค่าหัวของบุตรแห่งพระเจ้าอีกอย่างดูเหมือนเฉินเซี่ยงจะมีเม็ดยาคืนชีพในครอบครองเป็นจำนวนมากเพราะเขาสามารถป้อนมันให้สตรีอย่างเยี่ยนเยียหลานได้อย่างไม่เสียดายหากเป็นผู้ที่รู้จักเฉินเซี่ยงย่อมทราบว่าตัวเขาและนิกายเช่าหวูนั้นมีความแค้นต่อกัน แต่ฉากที่เห็นเบื้องหน้าคือเฉินเซี่ยงกลับใช้เม็ดยาคืนชีพอันล้ำค่าช่วยชีวิตของสตรีจากนิกายเช่าหวูเอาไว้เรื่องนี้ทำให้ผู้คนไม่เข้าใจ เมื่อหวังเชิ่งเหรินได้เห็นเม็ดยาคืนชีพจู่ๆร่างกายของมันกลับสั่นสะท้านอย่างบ้าคลั่งตัวมันเป็นถึงคนของแดนสวรรค์แต่กลับถูกเฉินเซี่ยงใช้เพียงเม็ดยาคืนชีพเป็นค่าหัวจนทำให้มันไม่กล้าออกไปจากสำนักสังหารปีศาจนั่นเพราะผู้อาวุโสที่ทรงพลังทั้งหลายล้วนต้องการเม็ดยาคืนชีพ เฉินเซี่ยงไม่เข้าใจว่าเหตุในวิหารสยบปีศาจถึงได้ทำให้หวังเชิ่งเหรินมีอำนาจขนาดนี้หรือมันจะเป็นบุตรแห่งพระเจ้าจริงๆแล้วหลังจากนี้มันก็จะได้ขึ้นคุมขุมอำนาจอย่างวิหารสยบปีศาจจริงๆกระทั่งท้ายที่สุดก็ได้เป็นผู้สืบทอดของผู้ควรค่าแก่การเคารพ ไม่นานหลังจากที่ยินเยียหลานกินเม็ดยาคืนชีพเข้าไป นางก็ฟื้นฟูอย่างรวดเร็ว เม็ดยาชนิดนี้มีผลเรื่องการคืนชีพจริง ผลที่ได้ล้วนประจักษ์แก่สายตาของผู้คนมากมายโดยเฉพาะเหล่าผู้อาวุโสที่กำลังจะก้าวผ่านความทุกข์ตรมแห่งนิพพาน เฉินเซี่ยงยังไม่ได้พบศัตรูที่ทรงพลังกระทั่งถึงการแข่งขันรอบที่8และนี่ก็เป็นหยาบอสุดท้ายที่เขาจะได้พบกับโมฮวน งานประลองของสำนักปีศาจในครั้งนี้ผู้เข้าแข่งขันทั้งหมดล้วนต้องอยู่ในขอบเขตขันติ ดังนั้นการแข่งขันจึงไม่มีผู้เชี่ยวชาญในขอบเขตนิพพานแต่เท่าที่เฉินเซี่ยงสังเกตเห็นดูเหมือนที่นี่จะมีคนของโลกปีศาจอยู่มากมาย ในที่สุดเฉินเซี่ยงก็เจอคู่ต่อสู้ที่คู่ควรอีกอย่างรอบนี้ยังเป็นรอบก่อนรองชนะเลิศทำให้ผู้คนที่ชมรู้สึกตื่นเต้น เฉินเซี่ยงไม่ได้หวาดกลัวที่จะต้องสู้กับคนของโลกปีศาจเขารู้สึกตื่นเสียมากกว่านั่นเพราะเขาต้องหาโอกาสสืบค้นความทรงจำของโมฮวนให้ได้ และหากทำความเข้าใจในโลกปีศาจมาเป็นอย่างดีการเผชิญหน้าพวกมันย่อมได้เปรียบ
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ